การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดเที่ยงคืน1นาที
เรื่อง เพื่อนสนิท
หน้าต่างเที่ยงคืน
คิดไม่เซอร์
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จะทรยศน่ะ อ้าวเซกิตี้จัง นี่ชุด เดี๋ยว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว อ้าวมาหาครูสิจ๊ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ มินาโตะ อ้าวใส่ชุดได้ไหมล่ะจ๊ะ ได้ค่ะคุณขยะ แต่ชื่อจริงๆของฉัน มันไม่ใช่ชื่อนี้หรอกนะ อ่ะ ค่อยๆใส่นะจ๊ะ ใส่ไม่ได้สักที อ้าว เพื่อนๆของฉัน จะไม่เรียกฉันด้วยชื่อที่ฉันบอกคุณไปหรอกนะ เทโมริ ใส่ชุดเสร็จหรือยังนะ ยังหรอกเฮ้ย กระโปรงที่ นี่มันยาวไปใช่ไหมเนี่ยหรือว่าฉันใส่ผิดด้านฮะเทโมจัง นี่ปะเปล่าค่ะ นี่เธอเป็นตัวเอกนะเนี่ย งานใหญ่ต้องทำรู้ไหมเนี่ยขอโทษค่ะ กาเนตจัง นี่คะว่าไงเหรอคะ หนูนักเรียนแทนพี่หน่อยนะพี่ต้องไปแต่งตัวให้พวกที่เสร็จแล้วนะ ค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ กาเนต เนี่ยว่าไงคะ มาเดี๋ยวพี่ช่วยผูกโบให้ไหม วันนี้โรงเรียนของฉันจะมีการแสดงละครเวที นั่นทำให้ฉันต้องมาแต่งตัวนั่นแหละ มีตรงนี้นะคะ นี่มันจะถือเป็นเสื้อซับขึ้นมาได้นะ
โฟโต้
ปึ๊บปึ๊บ ชึบ นี่ก็ดึงชุดขึ้นนะคะ ถ้ามันแน่นก็ คุณกาเน็ตค่อยๆจับฉัน อันนี้จ้ะ สวมชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเลือกหมวกกันนะ ชุดที่ฉันได้ใส่เป็นกระโปรงลายกระต่าย ค่อยๆนั่งนะระวังมันหลุด มันจะเรียกมันว่ากระโปรงก็ไม่ได้มันเหมือนกับผ้านุ่งมากกว่านะ อ่ะ นี่อันนี้เป็น เข็มขัดเอวนะใส่แบบนี้ค่ะ เข็มขัดโบน่ะอ่ะยืนขึ้น ค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ใส่ให้แกยังไงดีวะเนี่ย เอ้ยพี่ขอโทษนะแต่ต้องถอดชุดแล้วมันต้องใส่ด้านนอกด้านใน เอ็มบีแลนจังอะไร เข็มขัดนี่ต้องใส่ไหมของเด็กฉัน เฮ้ยอ๋อเหรอขอโทษขอโทษหนูไม่ต้องใส่เข็มขัดโบจ้ะ <laughs> สวมนี่ดีกว่าสวมชุดใหม่ดีกว่าพี่ขอโทษนะ คุณกาเน็ตเป็นหญิงสาวใจดีมากๆค่อยๆใส่นะ ฉันหงุดหงิดเล็กน้อยที่ต้องมาสวมชุดบ้าๆแบบนี้ พี่รู้ว่ามันร้อนมากๆอ่ะ เฮ้ย นี่พันเข้าไปอ่ะ เรียบร้อยนะ ชึบ ฉันได้รับบทเป็นนางเอกชนเผ่านี่ฉันต้องมาแต่งตัวบ้าๆอย่างนี้งั้นเหรอ ใช่จ้ะต้องแต่งตัวแบบนี้แหละเดี๋ยวก่อน ลุกชุดขึ้นนะจ๊ะ นี่แหละ อ้าวนางวิจิตรบุปผาพร้อมแล้ว สาเหตุที่คุณการเน็ตได้ฉันแบบนี้เพราะว่าตัวละครของฉันชื่อว่าวิจิตรบุปผา หรือบุปผาวิจิตรนะ อ่ะนี่ใส่แบบนี้จะได้เป็นซับให้อึ๊บอ่ะ ถือว่าดีจ้ะ เนี้ยชุดอ่ะ ดึงขึ้นสิจ้ะฮึบอ่ะ ฮึบ เอาผ้านี่น่ะเหรอ คุณกาเน็ตผูกโบเข้า เหมือนจะรัดขาหนูนี่ ลองดึงชุดขึ้นอีกก็ได้อ่ะ นี่น่าจะช่วยได้นะ เลือกหมวก ค่ะ ขั้นตอนการแต่งตัวนั้นยุ่งยากมากเพราะว่า ละครเรื่องนี้หนักครับไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ชุดใส่ยาก นี่สวมหมวกนี่ดีกว่า หมวกดอกไม้โบราณที่ดูเรียบร้อยเอ้า ลูกผมไปใส่ไว้ในหมวกนะจ๊ะ ค่ะคุณกระเนต มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้นะจ๊ะ คุณกระเนตพูด ก่อนจะหยิบหมวกที่หน้าตาดูไม่เหมือนหมวกเท่าไหร่ สวมให้ฉัน นี่ ใส่หมวกนี่นะ แล้วก็เก็บผมเข้าไปในหมวกให้หมดนะจ๊ะ จะได้ดูแบบเป็นสาวชนเผ่าที่ดูเรียบร้อยสักหน่อย นี่ฉันเผ่าเหนือเหรอคะเนี่ย ทำไมถึงต้องสวม นี่เป็นละครจะดูต้องสวมชุดเพราะเสื้อแปลกๆนี่คือเหนือชนเผ่า นี่ จริงๆก็ไม่ได้อยากมาแสดงละครหรอกแต่เพราะว่าคุณครูขู่ฉันว่า ไม่เรียกว่าคือดีกว่าเพราะมันคือสิ่งมากกว่า ถ้าฉันมาแสดงละครเรื่องนี้ฉันจะได้ผ่านเพราะฉันเป็นเด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ คุณการเนี่ยรีบเร่งแต่งตัวให้ฉัน เพราะเห็นว่าฉันต้องไปแต่งหน้าต่อ เดี๋ยวก่อนสิ อ่ะ นี่ต้องอยู่ตรงกลางหัวนะเข้าใจไหม ชนเผ่าฟอร์มินีน จริงๆเหรอคะ ดอกไม้นี่มันติดตานี่ ก็ดึงขึ้นสิ เด็ดเรื่องเยอะนะคะเอาเชิญค่ะ ฉันรีบเดินตรงไปที่ให้แต่งหน้า อ้าวรอสักครู่หนึ่งนะ คุณจะทำอะไรคะ ก็จะเอาไปหน้าพอกหน้าเธอไง ย่า นี่นะ เรื่องเยอะนักนะเธอน่ะค่ะ หญิงสาวที่ชนเผ่านะ หน้าขาวตาต้องสวยนะจ๊ะ ค่ะ ว้ายหน้าขาวเป็นผีไหม ฉันทำเป็นทาแป้งมาเริ่มแสดงได้ เนี่ย ชุดนี้มันช่างอึดอัดจังเลยอ่ะหมวกที่ใส่ก็แปลกชุดที่ใส่ก็ไม่ใช่อ่ะเอานั่งรอตรงนี้นะจ๊ะก่อนแสดงนะเข้าใจนะ ค่ะ เนี่ย ทำไมถึงอึดอัดอย่างนี้ อ้าวชุดรัดงั้นเหรอ หมวกมันจะบีบจมูกให้ไม่แหลกเลยมันคือหมวกผ้า ฉันกรีดร้อง ฉันจะลุกเลยหน้าก็แสบเหมือนกันหน้าแสบเหลือเกิน เหมือนไม่ใช่แป้งแล้ว มันคืออะไรกัน พร้อมบูชาไม่ใช่ไหมฉัน ใช่ ฉันพร้อมเหลือเกินค่ะ นั่นสินะจ๊ะ
AZ Screen Recorder Open Browser
ค่ะ
วิดีโออัปเกรดเลือกแล้ว ภาพบริการการตั้งค่าเพจรายการ
ดูต่อนะคะติดตามต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
เลือกแล้วบันทึก ปุ่ม การแตะ